ท้าให้อ่านกับการต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่แบบยกโรงเรียน
โอ้ โอ้
พบกับเหล่านักอ่านตัวจิ๋วที่มาพร้อมความน่ารักและความฮา
นี่ฮะทำอะไรช้าง
ช้างชนกัน
ช้างชนกันเวลาออกศึกเรียกว่ายุดยุดยุดอะไร
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ด สีเหลือง yellow มีดอีโต้
กับคำถามเจ็ดข้อเพื่อพิชิตหนังสือให้กับโรงเรียนห้าสิบเล่ม ใน ท้าให้อ่าน
โอ้ โอ้ โอเค ลัวกลางลัวกลางลัวกลาง สวัสดีครับนี่คือท้าให้อ่านวันนี้เราเปิดมาอย่างคึกคักกับที่นี่ครับโรงเรียนดวงกมลอยู่ที่รังสิตไปดูกันเลยครับว่าเด็กๆที่นี่เป็นอย่างไรกันบ้างอ้าวลัว
โรงเรียนดวงกมลแห่งนี้เด็กๆสดใสคึกคักกันสุดๆ เพราะที่นี่มีความสุขกับการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นทักษะด้านทีมเวิร์ก ทีมฟุตซอลของที่นี่ก็กวาดรางวัลมาเพียบ หรือทักษะการพัฒนากล้ามเนื้อมือและความคิดสร้างสรรค์ผ่านวิชาเรียนต่างๆ และสนุกกับการตอบคำถามผ่านเทคโนโลยีที่ทันสมัย คึกคักกันแบบนี้ไปพบกับพี่กบและคำถามสนุกๆของเรากันเลยครับ
โอ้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  อ่ะพี่รู้ไหมไก่มันร้องยังไง ไก่มันร้อง
กระตากกระตาก
กระตากกระตาก ช้างมันร้อง music คำถามข้อแรกเลยถามเลยครับแจกห้าเล่มเลย กับช้างฮะ เกี่ยวกับช้างภาพช้างมา ทันทันมันทำอะไร
มันรักรักกัน มันกอดกัน
ฮะ
มันกอดจูบกัน
จูบกันว้าย ปอซีบอกว่าช้างจูบกันนี่ฮะทำอะไรช้าง
ช้างชนกัน
ช้างชนกันเวลาออกศึกเรียกว่ายุดยุด
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ด
มันคือยุทธหัตถี โอ้โห เห็นอะไรพี่
ช้างกอดกัน
เอาละครับใครเป็นตัวแทนยกมืออ้าวนี่นี่นี่เขาชิงแล้วเขาชิงโดยเพื่อนยกให้ คำถามข้อนี้แจกห้าเล่มภาพต่อไปนี้เนี่ยช้างเขาทำอะไร ระหว่างรักกันหรือว่าสู้กัน
รักกัน
พี่คิดว่าทำอะไรฮะ สู้กันหรือรักกัน
รักกัน
เห็นอะไรในภาพนี้
งวงมันรัดกัน
เออคล้ายอะไร
คนกอดกัน
มองเป็นคนกอดกันรักกันนะฮะเอาพี่ว่าไง
มองเป็นหัวใจรักกัน
มองเป็นหัวใจว้าวจินตนาการมากๆด้านนู้นบอกว่ารักกันตอบเลยไหม
รักกันดีกว่า
ดูจากอะไรครับ
ดวงตาเขาปิ๊งกันมากกว่า
ว้าวปิ๊งกันเลยนะฮะตอบมาแล้วว่ารักกันเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
นอกจากงวงช้างจะมีประโยชน์ในการดมกลิ่นแล้วยังใช้เพื่อบอกรักกันด้วย โดยช้างตัวผู้จะคล้องงวงดุนจมูกหรือวางงวงในปากของอีกฝ่ายเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความรักครับ
มาต่อกันเลยครับข้อสอง เอามาละเวยมาละว่ารู้ไหมแพะร้องยังไงเอ้า
แม่
แพะนั้นร้อง
แม่แม่
แม่แม่ เอ้าแกะมันร้องยังไงแกะมันร้อง
แม่
แกะหัวเราะร้องยังไง อีกทีหนึ่ง <laughs> โอเค เราเตยศอยากให้ถามเกี่ยวกับแพะหรือแกะ
แกะ
แกะนะฮะเอ้าในเมื่อขอแกะเราให้แกะเลยนะครับคำถามในข้อนี้เกี่ยวข้องกับสำนวนมอบให้กี่เล่มเด็กเล็กห้าเล่มนะฮะสำนวนที่ว่า เด็กเลี้ยงแกะหมายถึงอะไร ระหว่างเด็กโกหกหรือเด็กขยัน
เด็กโกหก
ฮะ
เด็กโกหก
ใครเล่าให้คุณฟัง
พ่อแม่
พ่อแม่เล่าว่าไงครับ
เด็กเลี้ยงแกะชอบโกหกทุกคน
เออเขาโกหกว่ายังไงครับ
โกหกว่ามีหมาป่าจะกินแกะ
เฮ้ยแต่จริงๆมีไหม
ไม่มี
ไม่มีแต่เด็กเลี้ยงแกะไปตะโกนบอกชาวบ้านว่า
ช่วยด้วยหมาป่าจะกินแกะ
เออชาวบ้านก็พูดว่า
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
หายแล้ว แต่ปรากฏว่าเจอไหม
ไม่เจอ
ชาวบ้านไม่เจอก็เลยพูดว่า
หาหมาป่าไม่เจอแล้ว
หาไม่เจอแล้ว โกรธไหม เขาโกรธใคร
เด็กเลี้ยงแกะ
โอ้ ตอบว่าอะไรนะฮะระหว่างเด็กโกหกหรือเด็กขยันตอบว่า
เด็กโกหก
ถูกต้อง คุณผู้ชมไปหากันต่อข้างบนฮะข้างบน จ้า จ้า เรียนอะไรกันอยู่เนี่ย สัตว์อะไรเลื้อยได้
ไส้เดือนครับ
ไส้เดือนสีอะไรครับ
สีดำครับ
ไส้เดือนสีดำนะฮะ
หอยทากครับ
เคยเห็นที่ไหนฮะ
เคยเห็นเคยเห็นที่บ้านครับ
มาทำไม
มันเข้าป่า
เข้าป่า เอาเป็นคุณเป็นตัวแทนห้องเลยชื่อ
เจอครับ
อ่ะปรบมือให้เติร์กหน่อย คำถามของเราเกี่ยวข้องกับหอยทากเลยฮะกี่เล่มกี่เล่ม สิบเล่มมอบเลยนะถ้าถูกนะถ้าถูกฮะ ภาพมา นี่ นี่ฮะ ภาพ นี่คือภาพ
หอยทาก
ถามว่าหอยทากมีส่วนที่มันแฉะๆเรียกว่า
เมือกครับเมือกเมือก
เมือกนั่นเองนะฮะ เมือกนี้มีประโยชน์อย่างไรกับหอยทากครับ การหลงทางหรือทำให้เดินสะดวก
กันหลงทางเหรอ
การหลงทางเพราะอะไรฮะ
เพราะว่ามันมีน้ำ
เออ
ตรงทางทางเดิน
อ๋อ เจอแดดเมือกมันจะ
แห้ง
เอาคนอื่นช่วยไหมใครคนอื่นช่วยไหม เอาละครับมาฟังผู้เชี่ยวชาญ ความเห็นเพื่อนนะฮะ
เดินสะดวก
เดินสะดวกเพราะอะไรครับ
มันมีน้ำอยู่ มันไม่เจ็บเท้า
อืม
มันจะได้ไหลไปแบบปืดปืด
ไปแบบปืดๆอ้าวเพื่อนบอกปืดๆใครคิดว่าให้ฮาร์ดตัวแทนตอบยกมือ เฮ้ยเริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้วเฮ้ยเมือกหอยทากมีประโยชน์อย่างไรนะฮะการหลงทางหรือเดินสะดวกฮะตอบว่า
เดินสะดวก
ตอบว่าเดินสะดวกนะฮะสิบเล่มและเป็นคำตอบที่ถูกต้อง รับไปเลยสิบเล่มเย้
เมือกหอยทากคือสารที่หลั่งออกมาเวลาที่หอยทากเคลื่อนที่เพื่อปกป้องผิวในส่วนที่สัมผัสพื้นดินและส่วนที่สัมผัสกับอากาศด้านนอก รวมถึงช่วยลดแรงเสียดสีในขณะที่หอยทากเดินด้วยครับ
ต่อเลยฮะต่อเลย ตอนนี้เรียนวิชาอะไรกันอยู่เนี่ย คอมพิวเตอร์ขอเชิญลุกหน่อยคุณเข้ามานี่หน่อยเข้ามานี่หน่อยเราอยู่กันที่ชั้น
ปหกครับ
ป หก นะครับหัวหน้าห้องคือ
ไออุ่นค่ะ
ไออุ่นนะฮะใครที่เชี่ยวชาญวิทยาศาสตร์ครับ
อาชิตะค่ะ
คนไหนครับ ด้านด้านนี้นะฮะขาวนี่นะฮะคุณอาชิตาจะเป็นตัวแทนมอบให้กี่เล่ม ห้าเล่มในข้อนี้เกี่ยวข้องกับวิชาการที่เราตื่นมาตอนเช้า เรามองไปทางทิศตะวันออกจะเห็น
พระอาทิตย์ขึ้นค่ะ
พระอาทิตย์ขึ้นตอนเย็นจะเห็น
พระอาทิตย์ตกค่ะ
กลางคืนจะเห็น
ดวงจันทร์
สี
เหลือง
วันไหนที่คุณเห็นดวงจันทร์สีเหลือง
วันลอยกระทง
อ๋อ เอ้านี่คือเกี่ยวข้องกับพระจันทร์มีคำถามเกี่ยวข้องกับพระอาทิตย์นะฮะ คำถามก็คือ ดวงอาทิตย์สีอะไรครับคิดว่าสีอะไรฮะ
สีส้มครับ
สีส้มเพราะอะไรครับ
เพราะมันร้อนครับ
เห็นตอนไหนฮะ
ตอนเย็นครับเพราะว่าดวงอาทิตย์ตกครับ
ดวงอาทิตย์ตกเออใช่จะเห็นสีส้มนะฮะอ้าวคราวนี้มาที่อาชินะฮะ
ครับ
สีอะไรฮะ
สีขาวครับ
สีขาวนะฮะเพราะอะไรฮะ
มันเกิดจากสีทุกสีรวมกัน
ยังไงครับ
ก็ดวงอาทิตย์มันปล่อยสีทุกอย่างออกมาพร้อมกัน อย่างเช่น ม่วงน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง
อ๋อ
แต่ดวงตาเรามองเห็นสีรวมกันสีขาว
ที่บอกว่าสีขาวนี่เป็นเพราะว่ากระทบตาข้อนี้ห้าเล่มครับดวงอาทิตย์สีอะไรตอบว่า
สีขาวครับ
และเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เหตุที่เราเห็นแสงของดวงอาทิตย์มีสีขาว ก็เพราะดาวฤกษ์ทั้งหลายจะปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ดวงตามนุษย์มองเห็นได้ ออกมาหลายแสงสีพร้อมกัน ทั้งสีน้ำเงิน สีเหลือง สีส้ม สีแดง เมื่อแสงสีต่างๆมารวมกัน ก็เลยมองเห็นเป็นสีขาวนั่นเองครับ
เด็กๆชอบกินอะไร
ชอบกินก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเส้นอะไร
เส้นหมี่เหลืองครับ
ของหวานชอบกินอะไรครับ
ชอบกินไอติม
โอเค โรเบอร์ เรามาถามกันเรื่องของกินกับชั้นป
สองครับสอง
สองทับสองนะครับซึ่งมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับอาหารเอาลุกขึ้นมา อ้าวปรบมือ พร้อมแล้วนะฮะตอนนี้เราได้ผู้เชี่ยวชาญประจำห้องป สองทับสองนั่นก็คือคุณ
ท่านข้าวครับ
เราจะมีของกินให้ดูไม่รู้ว่ารู้จักกันหรือเปล่านะครับมาฮะหนึ่งอย่างอย่างแรกครับ อย่างแรกนะฮะคุณต้นข้าวฮะสามารถดมได้ก่อนเลยฮะ ป๊าบได้กลิ่นอะไรครับ
เป็นกล้วยกล้วยครับ
คุณได้กลิ่นกล้วยเลย
ครับ
นี่คือเมนู
กล้วยบวชชี
ถือไว้นิ่งๆนะห้ามกินนะ เออ ต่อไปอีกหนึ่งอย่างมาครับคุณผู้ชมแพงนี่คือ
ขนมจีนครับ
ถือเลยคุณคุณถือเลยกันเอาละฮะข้อนี้มอบให้ สิบเล่มเลยให้กับโรงเรียนเลยถ้าตอบถูกนะฮะศัพท์นี้ยากสำหรับป สอง อย่างแน่นอนกับคำถาม นารีจำศีลคือ คืออันไหนฮะ นารีแปลว่าอะไร
เนตรนารี
เนตรนารี นารีคือเนตรนารี จำศีลแปลว่า
จำศีลห้า
จำศีลห้า นารีจำศีลจึงแปลรวมๆว่า
เนตรนารีจำศีลห้า
เนตรนารีจำศีลห้า
เอาละฮะเด็กๆคิดว่าเนตรนารีจำศีลห้านะฮะ คราวนี้เราถามเมนูอาหาร นารีจำศีลคือ อะไรฮะ
กล้วยบวชชีครับ
คืออันไหน
อันนี้ครับ
เพราะว่าอะไรครับ
ผมก็เห็น ลุงผมเรียกมันผมก็นึกว่ามันเป็นกล้วยบวชชี
ลุงเรียกที่ไหนครับ
เรียกที่ร้านครับ
ไปคุยกับใครลุงคุยกับใคร
ลุงคุยกับผมแบบไปซื้ออารีกำสินให้หน่อย
ไปที่ร้านปั๊บเขาก็ตักอะไรมาให้ครับ
กล้วยบวชชีครับ
นี่คือประสบการณ์ตรงที่จะตอบกับคำถามข้อนี้มอบให้สิบเล่มไปเลยครับกับนารีจำศีลนะฮะตอบว่าคืออะไรฮะ
กล้วยบวชชีครับ
และ ถูกต้อง เอารัว โอ้ ตอนนี้เราอยู่ห้องชั้น รัว ปบ ใครเชี่ยวชาญภาษาไทยฮะ ใครคือแตงโม ลักษณะนามของแตงโมเรียกเป็น
ลูก
ลูกนะฮะสวดมนต์มนต์สะกดยังไงสวดมนต์
มอม้า นอหนู ตอเต่ากะลัน
ใช่ไหมฮะต่อเต่ากรันใช่ฮะโอ้ปรบมือ แต่ยังไม่ใช่คำถามจริงๆนะครับ ขอเชิญคุณ
ออโต้ครับ
คุณออโต้ รัวกอง และคำถามของเรากำลังจะเกิดขึ้นเมื่อคุณออโต้กลับมาแล้ว เอ้า คุณออโต้ได้เป็นแฮร์รี่ออโต้ หลังจากที่คุณแฮร์รี่ออโต้ได้เดินทางไปฝึกวิชาที่ฮอกวอตส์สาขารังสิต เขาก็ได้คาถามา เสกดังนี้
เอสเปรสโซ่คาปูชิโน่
โอ้เลยจะท้องแข็งเลย เออ สิบเล่มมอบให้เลยตอนนี้ผ่านไปห้าข้อแล้วสามสิบห้าเล่มจะเก็บเพิ่มอีกสิบเล่มและนี่คือเวทมนต์ล่าสุดโชว์
สีเหลือง yellow มีดอีโต้
ค้างไว้ค้างไว้เขาเสกเวทมนต์คำถามคือเวทมนต์สะกดอย่างไร ระหว่าง มนต่อเต่าการัน หรือมนต่อเต่ารอเรือการันมีตัวเลือกด้วย สะกดอย่างไรฮะเวทมนต์
ต่อเต่ารอเรือกะลันครับ
คุณรู้มาจากไหน
รู้มาจากการฝึกครับ
ฝึกอะไรฮะ
การฝึกเวทมนต์
ให้เพื่อนตอบหรือเราตอบเองฮะ
ผมตอบเองครับ
ตอบเองนะฮะเพราะว่าเรียนมาแล้วนะครับเรียนมากี่ปีแล้วครับ
ห้าปีครับ
เรียนอะไรครับ
ฮอกวอตส์ครับ
อ้าวและตอบว่าเวทมนต์สะกด
ต่อเต่ารอเรือกะลันครับ
ตอบมาแล้วฮะ ขอฉาบคุณช่วยถือไม้ให้ท่านหน่อย พร้อมจะเฉลยด้วยดนตรีการเล่นแบบมือของเราเองเลยนะ เวทมนต์สะกดแบบนี้เป็นคำตอบที่รั่ว เราแค่เราแค่สะดุ้งนิดนึง ฉาบมาเลยนะฮะ คำตอบนั้น ถูกต้อง ตอนนี้เราจะต้องไปข้อสุดท้ายเราจะไปแบบเวทมนต์จะได้เร็วๆเสกเลยฮะ โอ้ยตอนนี้เราอยู่กับชั้น สี่ทับหนึ่งนะฮะนี่คือคุณครู ปรบมือให้ครูเล็กหน่อย ครูเล็กครับเชิญตรงนี้ครับครูเล็กครับ
คุณครูใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับผม
ตัวแทนที่จะมาสะสมหนังสือให้กับโรงเรียนนั่นก็คือคุณครูเล็กซึ่งสอนวิชา คณิตศาสตร์ตอนนี้ครับคุณครูครับเขาจะต้องมอบวิชาให้กับคุณครูด้วยการมอบแว่นตาแทนแทนเออแทนแทนและสิ่งนี้ แทนแทนชูครูเล็กชูและท่องคาถา
โอ้มรกะเกยมรกะเกยเฮ้ย
เฮ้ยบอบอ ขอบคุณพี่ออโต้บอบอ คำถามในข้อนี้ ห้าเล่มให้กับโรงเรียนดวงกมล
เราช่วยกัน
กับคำถามสิ่งนี้เรียกว่า
ไม้กระดาษครับไม้กระดาษครับผ
เอ๊
ม
คำถามฮะไม้คทาสะกดอย่างไรตัวเลือกมา คทาทอทหาร หรือว่าคทา
มันมีทอทหารกับทอนำโทลูก
คุณครูคิดว่าเป็นทอ
ทอทหารครับผมทอทหาร ทอทหารทอนะ
เด็กๆเด็กๆคิดว่าเป็น ครูคิดว่า
เอาเป็นทอทหารครับทอทหารครับผม
ตอบมาแล้ว และกอง ถูกต้อง และวันนี้ครับโรงเรียนดวงกมลสะสมไปทั้งหมดเจ็ดข้อรวมห้าสิบแล้ว ครั้งหน้าครับเราจะไปที่ไหนต้องติดตามชมกันสามารถคอมเมนต์มาได้เลยอยากให้ไปโรงเรียนของน้องๆเราจะบุกไปท้าทายครับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่กับท้าให้อ่านครับสวัสดีครับ